เอามาก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อ่ะในคลิปนี้บอกแล้วกันนะครับ ขอเวลา สิบ นาทีในการ ถ่ายรถจักรยานไฟฟ้าที่ผมดัดแปลงมันขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการชาร์จอยู่นะครับนี่มาดูที่กล่องชาร์จนะครับ ก็ชาร์จไฟบ้านปกตินะครับ อ่ะตอนนี้ก็เพิ่งจะชาร์จนะไปล้อมาเลย <laughs> ทดสอบรถอยู่ทดสอบรถอยู่ไม่ได้ไปล้อเออต้องพูดดีๆหน่อยนะครับ ระบบตัวนี้นะครับผมเป็นระบบ hub motor นะครับผมตัว พัน วัตต์กันเลยนะครับผม แรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ผมบอกเลยว่าแรงมากครับผมออกตัวบางทีนี่ถ้าเรา เร่งมากเกินไปคือมีหงายท้องอ่ะ บอกเลยไม่หงายท้องอ่ะครับ แรงแรงมากครับผมกระชากจริงฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ผมใช้เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดู นี่เลยครับผมแบตเตอรี่ที่ผมใช้ครับผมเป็น LiFePO สี่นะครับผมรหัส สามสองหกห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตมือสองนะ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่โอเคนะครับผมราคาต่างกับมือหนึ่งไม่กี่สิบบาทนะผมถ้ารู้อย่างนี้นะ ผมว่าผมเอามือหนึ่งมาดีกว่านะครับ คือคุณภาพต่ำกว่าเยอะมากนะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่าสเปคเนี่ยมีความจุประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่พอมาใช้จริงไม่ถึงครับ ผมเอาเครื่องมา test เนี่ยได้แค่ สามพัน กว่านะครับ ตามคลิปก่อนที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับในการ refurb แบตตัวนี้นะครับมันพัง ใช่ครับถามว่าทำไมมันพัง ถ้าเราใช้ไฟต่ำต่ำลงไปมากๆเนี่ยประมาณสัก สองจุดหก อย่างเงี้ยต่ำกว่า สองจุดหก ปุ๊บแบตมันจะหายแล้วมันจะเหลือศูนย์ศูนย์เลย แบบเฮ้ยอะไรวะ ถ้าเป็นแบตมือหนึ่งนะศูนย์ศูนย์ปุ๊บมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเราก็ใช้ก็กลับปกติ แต่ไอ้นี่ครับ ชาร์จไม่ขึ้นครับผมเราต้องมาแทงเซลล์นะครับใครอยากรู้ว่าทำไงก็ไปดูที่ตัวไอได้นะครับ ก็ผมใช้ระบบตัวนี้นะครับผมแบต LiFePO สี่นะครับผมทั้งหมด สิบหก ก้อนนะครับผมเป็นระบบ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นกล่อง controller นะครับผม ตัว อ่า บี แอล ดี ซี Control นะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ พัน วัตต์นะครับผมแล้วก็เป็น step down นะครับผมอ่ะ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับผม to สิบสอง โวลต์เป็นไฟเลี้ยงระบบนะครับ เกี่ยวกับพวกไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับผมไฟเบรกเกอร์ไฟต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังสีฟ้านี่คืออะไร อันนี้เป็นระบบไฟเลี้ยวนะครับผมระบบไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ขออนุญาตถอดแบตไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราถ่าย test ก่อนนะครับ ถอยนิดนึงนะ จะเห็นกันไหมครับ เห็นนะ ทุกคนเห็นนะ โอเคนะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อ ตัวนี้นะครับผมเป็นสายจาก บี เอ็ม เอส นะครับผม บี เอ็ม เอส ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ ถามว่ามันจะพอได้ไง เฮ้ย ยี่สิบ แอมป์มันไม่พอนะสำหรับมอเตอร์พันวัตต์นะครับ แน่นอนมันไม่พอ ผมใช้ บี เอ็ม เอส เป็นระบบ charger แล้วก็เป็นระบบ อ่า security ให้กับแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ใช้งานจริงๆเนี่ยผมจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกมาโดยตรงนะครับ โดยจะผ่านตัวกล่องสีฟ้านะครับ กล่องสีฟ้าคืออะไรนะครับ สีฟ้าคือรีเลย์สามสิบ แอมป์นะครับผม รีเลย์สามสิบ แอมป์ห้าโวลต์สองตัวนะครับผมต่อขนานและก็อนุกรมร่วมนะครับ ตัวนี้ที่ผมก็มีขายนะรีเลย์สามสิบ แอมป์นะครับผม เป็นรีเลย์หกขานะครับ อ่ะ ตัวนี้มีอย่างหนึ่ง อันนี้มีโชว์ มีโชว์ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างไฮโซนิดนึงนะครับ เอ่อมีลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ ใช้รีโมทนะครับผมในการสั่งเปิดปิดตัวรถได้นะครับอ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราจะสับคัทเอาท์ขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการสั่งเปิดตัวรถที่รีโมทได้นะครับเดี๋ยวนะกด A คือเปิดนะครับ อ่าไฟท้ายติดนะครับ เห็นไหม อ่าแล้วถ้าปิดก็กดปิดนะครับ สัญญาณไกลมากนะครับผม ตัวนี้ถ้าคนที่เขารู้จักเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เขาจะรู้นะครับ ว่าตัวนี้คือรีโมท สี่สามสาม เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับผม ก็ มาดูต่อก่อนดีกว่านะครับ สเปคแบตเตอรี่นะครับอ่าสเปคแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผม อยู่ที่ตามสเปคก็ ห้า แอมป์แหละ แต่จริงๆไม่ถึงครับ เพราะว่าแค่ สาม แอมป์เท่านั้นนะครับ วิ่งได้ไม่ไกลเลยนะครับ แค่ประมาณสัก เจ็ดแปด โลก็หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาแบตใหม่มาลงนะครับ ส่วนด้านหน้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวก ระบบรีเลย์นี่แหละเนี่ยระบบรีโมทนี่แหละนะครับ ก็นี่นะครับผมงานต่อใช้งานผมก็คือไฟจากอ่า บี เอ็ม เอส นะครับผม ก็จะมาเข้ากับระบบไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงตัวนี้กล่องนี้นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับผมไม่ใช่เบรกเกอร์ เอ ซี ใช้ร่วมกันไม่ได้นะ ถ้ามันช็อตมานะครับเบรกเกอร์ เอ ซี ไม่ตัดนะครับ ตัวนี้จะตัดนะครับถ้าช็อตนะครับผม ตัวนี้กล่องนะครับผมเป็นกล่องตัวพันวัตต์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นกล่องพันห้าเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะแปลงระบบขึ้นมาอีกนะครับผม อ่ะกล่องไฟเลี้ยงเนาะเป็น สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับผม to สิบสอง โวลต์นะครับผม สิบ แอมป์นะครับกล่องไฟเลี้ยวนะครับหลอดไฟเลี้ยวผมใช้เป็นไฟเส้นนะครับ แบบนี้แล้วก็เอามาต่อ เอามาต่อเรียงอ่ะยังไงดี เอามาเรียงกับแผ่นพลาสติกนะครับ แล้วเราก็ เอาเรซินมาทาราดไปเลยนะครับผมเพื่อให้มันเคลือบเงาให้เนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดรถเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับผม ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดอีกตัวหนึ่งนะครับผมถ้าเราปิดปุ๊บเราจะ บิดไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิดมันก็จะเร่งไปได้เลยนะครับ ระบบนะครับผม เปิดไฟนะครับ เป็นไฟหน้านะครับ ปิดไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอ่ะตีเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะนะตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะมีไฟกระพริบนะครับนะตีไฟเลี้ยวขวาครับ อ่าแต่ฝั่งขวาจะเร็วกว่านิดนึงนะ ไฟเบรกนะครับผม ถ้าเรากำเบรกนะครับดูนะมีไฟเบรกนะ อ่า มีไฟเบรกนะ แล้วก็ แต่นะครับผม แต่ไม่มีเสียงนะ แต่ผมเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ดูนะ พอกดแต่ อ่า frame rate กล้องไม่ตรงกับ frame rate ของตัวไฟนะครับ ไฟจะกระพริบเร็วมากนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าจะกระพริบพร้อมกันนะ เห็นไหมอ่า ต่อให้เปิดไฟไว้นะครับ มันก็จะกระพริบ เห็นไหมอ่า นี่นะครับผมเป็นฟังก์ชันของผมเองเนาะ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ยังไม่ใช้นะครับ ยังไม่มีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กล่องตัวใหม่นะครับผม มันจะเป็น speed นะครับ เป็นสามระดับเนาะ อ่า ตัวนี้มีอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับ ผมว่ามีเยอะนะ มีเยอะมากนะครับ ก็ที่ผมชอบหลักๆเลยก็คือ อัตราการเร่งของเขาได้สูงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ เร่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องนิดนึงนะ อ่ะมามุมนี้น่าจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเร่งดริฟต์ให้ดูนะครับแรงมากแรงจริงครับผมอ่ะลุยกันฮะ ขออนุญาตวางในโหมดนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ แรงมากครับ ไอ้เหี้ยแรงเกิน ถึงกับ control รถไม่อยู่เลยนะครับแรงมากแรงจริงครับผมยอมรับว่าแรงมากนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อู้ fail เลยโชว์ fail <laughs> เอาใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแรงจริงหรือไม่นะฮะ รีโมทได้ดูนี่นะเอาเท่าเดิมนะ เดี๋ยวตัวรอบก่อนนะครับ เอาปิดไปแล้ว บอกเลยนะครับว่ารอบสูงมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะดริฟเหมือนเดิมให้ดูบอกว่าจะไม่พลาดอีกนะครับ <laughs> มันแรงจริงครับผมเมื่อกี้มันดริฟไม่ได้ครับผมเบรกหน้ามันลอยครับ เอาอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องพลาดอีก โอเคนะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าแรงมากครับแรงจริงเมื่อเมื่อกี้นี้ผมเอาแทบไม่อยู่นะเมื่อกี้เกือบพุ่งไปข้างหน้านะถ้าพุ่งไปข้างหน้าคือชนกำแพงนะเนี่ยนะครับข้างหน้าคือกำแพงนะ <laughs> มาถ่ายในบ้านนะเพราะว่าอีกสักพักมันจะเริ่มร้อนแล้วผมจะถ่ายงานไม่ได้ หืมกลิ่นยาง หืมกลิ่นยางฉุนมาก <laughs> มีรอยยางไหมอ่ะโอ้โหดำปีเลยทุกคนชิบหายได้กับเบื้องบ้านกู <laughs> หืมกลิ่นฉุนมากครับผมยางยางเหม็นมาก ตรงตรงยางเริ่มมีอุณหภูมิเหมือนกันนะครับหูดำติดมือเลย ล้อมีอุณหภูมิไหม ไม่มีนะครับ ฮะระบบไม่ตัดนะเมื่อกี้ นะครับก็ถามว่าทำไมมันถึงตัดก็คือแบตเตอรี่ไม่ดีอะนะครับผมพอ ถึง limit ของแบตเตอรี่อะ บี เอ็ม เอส มันจะตัดเลยนะครับเพราะว่า ไฟมันต่ำนะครับแบตมันไม่ดีเนาะเดี๋ยวผมเอาแบตใหม่มาลงนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเข้าไปอีกในอนาคตเนี่ยผมจะตี body นะครับผมจะปิดกรอบของนี้เลยจะไม่โชว์เครื่องนะครับจะปิดกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะใช้อะคริลิกหรือพลาสติกดีถ้าอะคริลิกเนี่ยผมจะเก็บงานสวยๆนะครับแล้วก็โชว์เครื่องนะครับแต่ถ้าเป็นพลาสติกผมก็แปะไปเถอะปิดไปเถอะแล้วก็ลงสีเอานะครับ ในโปรเจกต์ต่อไปผมก็จะทำการใส่หน้าจอนะครับในการใส่หน้าจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับว่าใส่อย่างไรนะครับสำหรับรถ ดี ไอ วาย รถสร้างขึ้นมาเองเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยทำยังไงนะครับตัวนี้ผิดกฎหมายไหม ตัวนี้ขี่ในเมืองได้นะไม่ผิดกฎหมายนะครับถามว่าทำไมนะครับตัวนี้ยิ่งจัดอยู่ในหมวดจักรยานอยู่นะครับถามว่าทำไมน่ะหรอตาม พระราชบัญญัตินะครับกำหนดไว้ว่าจักรยานเนี่ยต้องมีบันไดปั่นถูกไหมนะครับเมื่อมีบันไดปั่น ต่อให้มีไฟฟ้ามีไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาจะไม่จัดว่าเป็นรถจักรยานยนต์ดังนั้นไม่ต้องมีพรบนะครับหรือว่าใบขับขี่นะครับอ่ะดังนั้นเราสามารถขี่ไปในพื้นที่ อ่า ยังไงดีในเมืองได้เออเอาง่ายๆอย่างนี้เนาะ นะครับแต่ก็ยังอยู่ในความปลอดภัยนะครับผมใส่หมวกใส่อะไรกันด้วยนะครับเพราะว่า เขาก็ แรงมาเขาก็เยอะเหมือนกันอะเออเอาง่ายๆเนาะ <laughs> ก็โอเคนะครับเดี๋ยวในการอัปเดตแบตเตอรี่นะครับอัปเกรดแบตเตอรี่เออไม่ใช่อัปเกรดแบตเตอรี่เออไม่ใช่อัปเดตนะครับแล้วก็ใส่หน้าจอเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าใส่ยังไงใช้ยังไงนะครับอยากรู้ว่าต่อใช้งานยังไงหรอตัวนี้ต่อระบบยังไง มันเยอะมันซับซ้อนอ่ะผมจะอธิบายยังไงดีไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับมันซับซ้อนมากนะครับมันไม่ได้มีแค่สายสองสายแล้วมาต่อกันนะมันมีทั้งสายคันเร่งนะครับสายคันเร่งมีสามสายอ่ะสายไฟเบรกมีสี่สายเป็นเท่าไหร่แล้วเป็นเจ็ดนะครับสายมอเตอร์สามสายนะเป็นสิบนะครับสายเซนเซอร์อีกห้าสายเป็นสิบห้านะครับ อ่าสายระบบ โอ้เยอะอย่างต่ำก็มีสักห้าสิบเส้นนะครับเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะอืม โอเคนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้นะครับอยากดูงานอยากทำ ก็ติดต่อมาได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น train ให้หรือไม่ก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาในการนำเข้าสินค้าอยู่นะอืมอาจจะนำเข้าชิ้นส่วนยากมากนะเพราะช่วงนี้สินค้ากัก กักเยอะมากครับผมมันไม่ผ่านด่านศุลกากร อ่าก็คือเหมือนศุลกากรตอนนี้มีปัญหาทั้งหมดเลยนะครับการนำเข้าสินค้าส่งออกสินค้ามีปัญหาทั้งหมดนะครับสินค้านำเข้าส่งออกทั่วประเทศไทยมีปัญหานะครับตอนนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะครับผม ก็โอเคเนาะก็ตามสภาพเศรษฐกิจนะครับผมระวัง สุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมโควิดเยอะมากนะช่วงนี้ <laughs> นะฮะยุคเศรษฐกิจน้ำมันแพงเราต้องเปลี่ยนแปลงตามเศรษฐกิจครับรถไฟฟ้าต้องมาฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมสวัสดีครับ